สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ที่บ้านพ่อบ้านแม่ บ้านสำนักตะเคาะอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาบ้านพ่อบ้านแม่เช้าๆ ก็มาหาผักในสวนหลังบ้าน เพื่อเอาไปทำกับข้าวในช่วงเช้านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่ง ผักหวานป่า ในสวนข้างๆบ้านพ่อเนี่ย มันเป็นยอดทั้งปีถ้าเราเก็บเนาะถ้าเราเด็ดเนี่ยมันจะออกยอดให้กินทั้งปีครับนี่ครับดูต้นนี้ แม่บอกว่าฝนไม่ตกมาเกือบ2 เดือนแล้วใครที่ทำนาทำไร่ตอนนี้แล้งมากๆครับข้าวจะตายหมดแล้วครับ ผักหวานป่ายอดก็ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับพ่อกับแม่ไม่ได้รดน้ำด้วยครับ เก็บได้เลยครับ เอาไปแกงก็ได้เอาไปผัดกับไข่ก็ได้นะครับหรือจะเอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็ได้ครับเช้านี้จะลวกกินกับน้ำพริกครับง่ายๆเมนูง่ายๆ เมื่อเช้าถามแม่ว่าผักหวานป่ามียอดไหมแกบอกว่าไม่ได้เข้าสวนหลายวันแล้ว ไม่รู้มียอดไหมไปดูไปว่ะ นี่ครับยอดก็ยาวอยู่นะครับก็สมบูรณ์อยู่ครับถึงฝนจะไม่ตกมานาน ต้นไหนที่มันอยู่กลางแจ้งแบบนี้เนาะโดนแดดเต็มๆเนี่ย เขาจะแตกยอดเรื่อยนะครับส่วน ต้นที่มันอยู่ด้านในนู้นนะครับที่เป็นร่มเงาเป็นสวนกล้วย ไม่ค่อยออกยอดครับเพราะว่า เขาชอบแสงแดดนะครับพอโตแต่ตอนเล็กๆเนี่ยตอนต้นเล็กๆเนี่ย เขาเป็นไม้ที่จะต้องอาศัยร่มเงาจากต้นไม้อื่นครับ แต่พอโตขึ้นเขาเริ่มเก็บยอดได้เนี่ย เขาต้องการแดด ยิ่งโดนแดดมากก็แตกยอดใหม่แตกยอดอ่อนมากครับ มีมะระด้วยครับ มะระนี่ออกขมนิดนึงนะครับยอดมะระ ผักหวานกับผักขมอยู่ใกล้ๆกันนะครับผักขมก็คือยอดมะระครับ โอ้โหด้านบนนี่ครับ แม่บอกว่าถ้าอยากให้เขาแตกยอดอ่อนเยอะๆเนี่ยจะต้องรูดใบครับ รูดใบทิ้งแล้วก็เด็ดยอดนะครับ สังเกตดูนะครับว่า แม่จะหักยอดด้านบนเนี่ยครับให้เขาแตกยอดอ่อน นี่ครับ ใช้วิธีหักเอานะครับนี่ครับกำลังแตก เช้านี้ผมเก็บเสร็จนะครับอีกสัก2 วันก็มาเก็บต่อได้เลยครับ ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆพวกนี้นะครับ ก็อีก2 วัน เก็บได้ครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บต้นนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในก่อนว่า ด้านในเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นยอดนี่ต้นใหม่นะครับที่ปลูกเมื่อ2 ปีครับ ต้นใหม่ ที่จริงเก็บยอดทิ้งได้เลยเนี่ย เด็ดยอดทิ้งได้เลย ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกยอดใหม่ หมายถึงว่าเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาอีกครับถ้าเราปล่อยให้เขาสูงเนี่ยเขาจะไม่แตกกิ่งเขาก็จะไม่แตกกิ่งก้านสาขาครับ นี่เขาอยู่ในสวนกล้วยนะครับร่มเงาพอเป็นร่มเงาเนี่ย จะไม่แตกยอดอ่อนครับ ถ้าแตกก็จะแตกไม่เยอะครับอย่างต้นนี้ครับ อยู่ในร่มครับ ด้านนี้ นี่ก็ต้นใหญ่นะ แต่พออยู่ในร่มแล้วก็จะไม่เห็นยอดอ่อนนะครับไม่มียอดอ่อนให้เราเก็บครับ แรงมากๆเลยปีนี้ ต้นปีฝนค่อนข้างดี แต่พอเข้าฤดูฝนแล้วเนี่ย ฝนไม่ค่อยตกเลยครับนี่ก็ใช่ครับ เยอะอยู่ครับในสวนหลายต้นอยู่นะครับน่าจะร่วม20 ต้นครับ นี่พ่อมาดูอะไร
หวาน
พ่อมาดูผักหวานนี่ครับ ต้นนี้พอโดนแดดบ้างเนาะพ่อ ต้นนิดเดียวเอง ต้นไหนที่มันโดนแดดมันก็มียอดอ่อนให้เราเก็บครับ ทางนู้นมีอีกไหมพ่อ ด้านนู้น
มีแต่ไม่มียอด
ไม่มียอด นี่ครับ มันอยู่ในร่ม ก็เสียดายต้นกล้วยเนาะสวนกล้วย ไม่อยากตัดกล้วยก็เลย ปล่อยให้อยู่แบบนี้แต่ช่วงฤดูเขานะครับที่เขาออกยอดตามธรรมชาติเนี่ยก็ประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ย ถึงอยู่ในร่มเขาก็ออกยอดใหม่นะครับแตกยอดใหม่ แต่ถ้าอยากให้เขาออกยอดทั้งปีนี่ ก็จะต้อง ตัดแต่งกิ่งนะครับรูดใบทิ้งแล้วก็ให้เขาโดนแดดเต็มๆครับ โดนแดดทั้งวันนะครับเราถึงจะได้ยอดอ่อนครับ โอ้ มดแดงกัดแล้วครับนี่ ต้นนี้มดแดงเต็มเลย นี่ครับ หลังมดแดง โอเคครับเดี๋ยวย้อนไปเก็บต้นนู้นครับ ย้อนไปเก็บต้นนี้นี่ก็ เช้านี้ พอได้ผักกินกับน้ำพริกแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวย้อนกลับไปเก็บต้นนั้นอีกครั้งหนึ่งครับ ในวันนี้ก็พาผู้ชมมาดู ต้นผักหวานป่าในสวนของพ่อนะครับสวนปู่สวนย่าที่อำเภอเทพารักษ์เพียงเท่านี้ฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ เก็บต้นนู้นดีกว่ามดแดงกัดแล้วข้างใน